ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีคิกแล้ว เช่นเคยนะครับนะสวัสดีรอบเช้าวันนี้นี่กดเข้ามาเกมอะไรดูก่อนนะครับนะ เกมนี้นะ Sugar Rush ภาค 1000ไม่ได้เล่นนานมากมี FC ขอมาบอกพี่คิงไม่เล่นเลย ไม่เล่นนะครับ เกมหาอะไรไม่แดกเก่งเกมนี้นะ ไม่ค่อยโอเลยช่วงหลังมาโดนแดกยับยับเกมนี้น่าจะค้างอยู่ประมาณ 2,000 เหลือนะเพราะรอบละ500รอบละ1,000รอบละ500น่าจะเกิน3รอบแล้วมั้งที่เราโดนติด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 นะก็ไม่ได้เล่นเลยน่าจะเกือบเดือน มั้งหรือไม่ก็น่าจะเดือนนึงได้แล้วมั้งกูจำคือนึกตอนเล่นครั้งสุดท้ายนี่ไม่แน่ใจว่าแม่งต้นปีหรือแม่งก็ปีที่แล้วอ่ะสิ้นปีที่แล้วอ่ะนะเกมนี้แม่งบอกไปแล้วว่ามันไม่ค่อยจ่ายเลยช่วงหลังพี่คิงไม่ค่อยได้เข้ามาแวะเวียนเลยนะแต่มีคนบอกว่าภาคเก่ายังพอดูดีอยู่แต่ภาคเก่าพี่คิงว่า เหมือนกัน ถ้าเราเล่นภาคใหม่อย่างน้อยเราได้ลุ้นแบบคูณแบบเนี้ยคูณตัว2 5 6 1,000อะไรอย่างงี้มีโอกาสแบบแตกด้านลั่นเยอะนะเพราะว่าภาคเก่าแม่งมัน max win 5,000 เท่าเองแต่ก็นะภาคนี้ max win 25,000 เท่าแต่ก็ตามสภาพอะจ่ายแม่งก็วงเหวงหน่อยนะอ่ะมาเล่นให้วันนี้ว่างนะ ไม่รู้จะทำอะไรก็กดเข้ามาลองดูไม่ได้อยู่ในโกไทม์แต่อย่างใดปะครับนะเกมนี้ก็ นะตามสภาพเลย ใครบอกดีนี่กูแทงสวนเลยกูบอกเลย เกมหาแล้วไม่แดกเก่ง แต่ก็แล้วแต่แหละบางทีแม่ง ดวงเรามันไม่ได้เองอะนะมึงดูแต่มึงดูคำนวณดิเห็นไหม สุดยอด20หมุนคำนวณอยู่ทีเดียวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง เชื่อกูยัง ช้ำเลยเห็นไหมหายไป60ไม่ใช่หายไป60หายไป47ถ้าเบ็ด3 20หมุนมัน60แม่ง เกือบ 90% อ่ะกูลองซื้อสัก200ก่อนมา เกมนี้แบบสยองนะจริงนะเกมนี้คือได้กำไรสัก500สักพันนี่คือแบบสุดยอดแล้วกูบอกมึง อุ้ยเอ้ยนึกว่าจะเข้าฟรีให้ไหมครับ ม่วงล่วงมาขาด1ตัวแม่นะ ไปแล้ว5หมุน ม่วงลงมาปั๊บโดนบังไปแล้วยังดียังติดให้ มีแดงอยู่ซ้ายได้อยู่เอา lollipop กับ lollipop ตัวเดียว เมกา เขียวบางๆแล้ว ยังได้เอาเยลลี่ม่วงลงละดาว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 ปั๊บโอ้โหดาวลน ดาวลน64อยู่หนึ่งตัวไหมครับปั๊บ มี โอ้ตำแหน่งดี ลุ้นม่วงปั๊บเอารอดเฉย แม่งมันลงตรงเดียวอุ๊ยอุ๊ย เอ้ย มาจากไหนวะไอ้เหี้ยแล้วมันลงอยู่มุมเดียวเลยมึงเห็นไหมเนี่ย1,000ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ เอ้ยไอ้เหี้ยเลยไปช่องหนึ่ง ไอ้ยา เอาละมึง เอาละมึง นี่ตรงนี้1,000กับ12โอ้โหไปคำนวณฝั่งซ้ายทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยนี่ขาดหัวใจอยู่อันนึง โอ้เนี่ยคือข้อดีของภาคนี้เหมือนที่บอกถ้าแม่งลงเนี่ยติด2ตัวนี้แม่งคือจ่ายดีมากมันดูขนาดเป็น40 ตังค์เนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย ไอ้เหี้ยกำไรเฉย แต่เกมนี้นะ ถ้าเปิดเวฟได้แบบเมื่อกี้แล้วขึ้นถึง256 512หรือไม่ตัวพันนะแล้วถ้าเราได้ฟรีในฟรีนะกูบอกมึงความบันเทิงเกิดทันทีเกมเนี้ย นะ แต่ก็ตามสภาพอะนับครั้งได้เลยเกมนี้ที่กูเล่นแล้วเข้าฟรี นอกกับในนี้แม่งเน่าพอกันเลยไหมครับนะรู้สึกว่าในจะมีโอกาสเข้าบ่อยกว่านอกด้วยเพราะเกมนี้แม่งนับครั้งเข้าฟรีนอกได้เลยอะ น้อยมาก แต่ที่เราปั่นเพราะอะไรเราก็เผื่อเข้าอะนะใช้คำว่าเผื่อเข้าอะ มันดีกว่าแม่งเพราะว่า เกมแบบเนี้ยถ้าซื้อติดติดติดกันยับ ต้องเคลียร์หน้ากระดานบ้างนะครับนะอ่ะ เป็ดเดิมไม่ต้องแพง ไม่ต้องแพงก็แรงได้ มาดูกันเอาแบบเมื่อกี้เลยเพื่อนมึงลงมุมเดียวไปเลย เล็งดีๆแล้วตกมาตุ๊บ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 เลยเดี๋ยวต่อ ปั๊บ เหลืองบังไปแล้วแม่ง โอเค เล็งดีๆเล็งดีๆตรงนั้นแหละช่องกลางช่องบนช่องล่างได้หมด เสียอายาโอเค ไหน ดาวสวย โอ้ lollipop ไปหล่นตรงนู้นนู่นแดงก็โดนเหลืองบังไปแล้ว อุ้ย เยลลี่ม่วง รึบ แม่งคำนวณสเปซสปะมากเลยครับดูบนล่างกลางซ้ายขวาแม่งลงอย่างอันนี้ โอ้ lollipop บังไม่ใช่ lollipop บัง ไอ้นี่บังไอ้ม่วงเนี่ย แม่งบังหมี อุ้ยอายาพอใจได้เอา ลุ้นม่วงปั๊บแดงโดนขวางไปแล้ว มี อุ้ย โอ้โหนึกว่าจะได้ ไม่สวยไม่สวยเลยไม่สวยเลย เอา มาเหมือนจะดีนะคำนวณเกือบทุกดอก แต่เหมือนที่บอกเกมนี้แม่งต้องลงจุดเดิมซ้ำๆมึงดูถ้าคำนวณมั่วแบบนี้โอกาสจะโดนแดกเยอะกว่า มา เดี๋ยวเราลองสลับไปเล่นแบบ ไม่ซุปเปอร์ดู อือหือ อือหือ อืม อืม อุ้ยเอานึกว่าจะเข้า เออ เออ โอเคได้อยู่คำนวณไม่แย่อ่ะ300ซื้อธรรมดาดูถือว่าเอากำไรมาซื้อ ไม่แถมกูเลยนะวันนี้นะ มาปะครับ จริงๆเกมนี้พี่คิงบอกไปแล้วแหละซุปเปอร์ดูดีกว่าเพราะอย่างน้อยคือแม่งได้2มาแล้ว ถ้า bet สูงๆพอได้ลุ้นดอกนึงลั่นๆอยู่เหมือนกันแหละ แต่ตามสภาพนะครับมันแพงนะมึงก็ต้องรับความเสี่ยงก็ได้ด้วย เพราะเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่พอว่าวแล้วก็ว่าวแบบชิบหายไววอดเนี่ยดู เอามาว่าวถึงหมดสรุปปั๊บ มียาลิม่วง เนี่ยถึงบอกว่าซุปเปอร์ยังไงก็น่าจะโอเคกว่าแหละเพราะว่าแม่งดูจากการคำนวณ ว่าวเยอะ แต่ก็นะ ถ้าแบบจังหวะเนี่ย มันคำนวณมันก็แพงตาม bet นะครับเหมือนที่บอกนะ bet ถ้าเราเล่น bet แพงๆเนี่ยคำนวณเวลามันคำนวณมันก็จ่ายตาม bet นะแต่พอซุปเปอร์มันก็จ่ายตาม bet เหมือนกันคือ bet มันถูกไง bet 200คือ bet 40 ตังค์อะ แต่น่าจะโอกาส รอดเยอะกว่าใช้คำว่าโอกาสรอดแล้วกันโอกาสได้นี่ไม่เต็มปากนะใช้คำว่าโอกาสรอดดีกว่าเพราะรู้สึกว่าซุปเปอร์จะคำนวณดีกว่า ไปแล้ว4โอ้โห โอ้โห โอ้ยลายนี้แม่งเอ้ย มึงคิดดูลายนี้ถ้ามาตอนเมื่อกี้มี 1,000 นะมึงเอ้ย รวบตุ๊ดรวบตุ๊ด คำนวณอยู่ทีนึง10หมุนกู โอ้โห สุดยอด สุดยอดไปเลย จัด โอ้โหมีอยู่10หมุนแม่งคำนวณให้กูอยู่2ที เรียบร้อย ไม่ปั่นแล้วมาซื้อเลยรู้สึกวันนี้ปั่นไม่ค่อยเห็น scatter เลย4ตัวมา ได้เพิ่ม2หมุนไหมครับ สวยๆหน่อยไม้แรกทำไม่ดีไม้ต่อไปทำไมมัน จังไรเหลือเกิน แถมมาว่ามาแล้วอ่ะ อายาแดงขวาง โอเคอ่ะ มีม่วงได้ไหมปั๊บ มีม่วงล่วงมามีม่วงล่วงมาอะดูย โอเคฝั่งซ้ายมาแล้วเอาฝั่งซ้ายนั่นแหละเอาฝั่งซ้ายเล็งดีๆแล้วตกมาฝั่งซ้ายรัวๆไปเลยเพื่อน ฝั่งซ้ายเพื่อนฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายหยอดมาเลยไปขวาอะไรสัตว์ มีแดงแรงฤทธิ์ ไปกลางแล้ว โอ้โห กูดูทรง กลับมาซ้ายต่อ กลับมาซ้ายต่อ เยลลี่ม่วงลูกเยลลี่ม่วงลงมาเลย2ตัว โอเคสวย เยลลี่ม่วงลูก ฝั่งซ้ายได้แล้วเนี่ย เล็งดีๆเพื่อนเล็งดีๆฝั่งซ้ายเนี่ยเอาแต่ฝั่งซ้ายเลย หยอดหยอดมาหยอดหยอดมาไอ้เหี้ยว่าอีกแล้ว ไปขวา ม่วงล่วงปึ๊บโรลลี่ป๊อปสวยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ดาวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทำไมไม่ลงฝั่งซ้าย โอ้ได้50สรุปวนลูปอยู่ที่เท่าเดิม แต่อย่างน้อยก็ ยังพอได้ลุ้นอ่ะ เนี่ยพอเราขยับเบ็ดนี่กูกลัวเหลือเกินกลัวใจเนี่ย พอเบ็ดแพงแล้วแม่งจะนั่นแหละโอ้ยเราเรียกป๊อปขวางไปแล้ว โอเคม่วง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 ล่วงมาสวย อายาไม่สวยแล้วไอ้เหี้ยเหลืองโดนบังโอ้ยังได้เว้ยเอ้ยเล็งดีๆลูกฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเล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 ยฝั่งซ้ายเลย เอาเว้ยเฮ้ยขอสักพันดิ500ก็ได้มา500นี่กูเลิกแล้ว กูรู้สึกว่าอยู่นานนี่แม่งไม่ค่อยไหว เหมือนที่บอกไหมเกมนี้คือแม่งได้500นี่คือบุญหัวแล้วมึงดูจ่ายดิอ่ะโอ้ เหลือง มาครบ เหลือง โอ้ขวาไปรวบตรงนู้นนู่นโอ้ โอ้แล้วมันนี่ซื้อ500สองหมุนแล้วมั้งครับ แดงไปขวาลาว ไปขวาลาว ชิบหาย ชิบหายจริงโอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ยไม้แรกมาอย่างสวยเลยไม้ตัดไปนี่นะ สำรอยกูว่าสำรอยมีแวว มีแววจะแวววับ ตายหาหมด80เอาดิ เอาดิอย่าลืมแม่งดิโอ้โหได้มา100 อืม อืม อืมเอา อืมเอา scatter ไม่ลงเลยนะด้านนอกนะวันนี้นะสองตัวไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะวันนี้นะ โอ้โห อ่ะ กูฝากความหวังกับซุปเปอร์ไม้สุดท้ายแล้วไหมครับ3ตัว500พอนี้ ขอ500พอนี้กำไรไม่เอาเยอะเลยนี่500พอ ให้มันพอค่ากาแฟเช้าๆหน่อย เอา ดีๆดีๆ ไม่กล้า หัวใจอย่างสวยหัวใจอย่างสวยโอ้โหแดงมาขวางทำเหี้ยอะไรลูก โลลิป๊อปโดนยิลลี่ม่วงขวางอีกแล้ว เออ ม่วงเอา โอ้โหลายโคตรเหี้ยเลยมึงดูข้างบนดิ หัวใจ มีแดงโดนขวางอีกแล้วนั่นไงเห็นไหมไอสัตว์ดาวขวาง โอ้ซื้อ500ปั๊บ เยลลี่ม่วงโดนหมีม่วงโอเคยังได้เว้ย มี โอเคสวยเออยังรวบให้ยังรวบให้ ลงมาโอ้ โลลิป๊อปกูสาลงมา4ตัวครบ ไอสัตว์ดาวขวาง อุ้ย เรียบร้อย หมด จัดไป จ่ายไม้แรกไม้เดียวจริงๆโอ้ไม้แรกมาอย่างงามดู เรียงบับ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  เจอกันอีกทีเดือนหน้าเกมนี้กูบอกมึง ไม่โอเลยกูบอกแล้ว อืม อืม ตอนนี้ความหวังเราอยู่ที่ scatter แล้วนะครับ ถ้าเข้า free spin ได้ก็อาจจะรอด เพราะว่า bet 40 ตังค์แตกสักพันนี่ก็ยากอยู่อะ อืม อืม โอ้แล้ว scatter ไม่มาเลยจริงวันนี้เงียบกึบเลย ดูปั๊บ แดงได้อีกดอกนึงอ่ะลุ้นม่วงต่อดิปั๊บโดนบังไปแล้ว มี Scatter 4หมุนแล้ว scatter 3หมุนแล้ว ขอบ้างโอ้โหวันนี้มึงไม่มาเลย2ตัว เรียบร้อยแหละ เชื่อกูไม่น่าจะมีความพลิกผัน พอดูจากการคำนวณแล้ว พูดได้2คำเลยส้นตีน เห็นไหมส้นตีนจริงๆแยกย้าย อืม อืม อืม2ตัว ความหวังหมู่บ้าน ถ้าไม่ลงโกรธจริงนะโกรธ ส้นตีน ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับเจอกูนี่ไม่เกิดหรอก คนตีนเนี่ยแม้ scatter มาอย่างบ่อยเลยเหี้ยทีนี้ คนตีนเกมคนตีนหนังปีโอเคพอไม่เพิ่มไม่เติมไม่หือไม่อืออะไรทั้งสิ้นแล้วสรุปวันนี้กูซื้อไป6ไม้ จ่ายไม้แรกไม้เดียวอีกไม้หนึ่งได้กำไรมา50จะเรียกว่าจ่ายไหมครับนะเหมือนเดิม ยังเป็นเกมส้นตีนเหมือนเดิมนี่กูโดนรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะนี่ไม่ FC ขอมาเนี่ยเขาเล่นว่านานๆทีเล่นสักทีหนึ่งเป็นเดือนแล้วไม่ได้เล่นเลยเกมนี้นะตามสภาพนะครับนะใครเล่นก็เล่นกูนี่นานๆทีเล่นได้แต่ก็ไม่เอาแล้วนะอ่ะโอเคไหมครับนะก็ไม่ว่ากันรอบบ่ายวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ